นะถึงมาก็ล้นละ
เบ่งลูกเบ่ง เบ่งเร็ว ออกมาแล้วออกมาแล้ว ถ้ามันขยับตัวหน่อยมันก็นั่นแล้ว มันไม่หลุดออกจากน้ำข้ามเลยอ่ะ
เออ
ลูกยังอยู่ในน้ำข้ามอยู่เลย
ให้มันให้มันเป็นธรรมชาติ
ออกอีกตัวหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยจังไหนขอกระเตือนเต้นแห้ง สู้ตัวแน่มาเห็นหรอกแต่อันนี้เห็น อันสู้ตัวมันลากออกนะ ตัวอันตัวเนี่ยตัวนี้มันใหญ่จะค่อยให้เอาหมอมาเอาออก จียอนอย่าเอายุ่ง แต่ว่าอันตัวนั้นนั่น ตัวนี้จักสีใหญ่บ่ใหญ่บ่หูแต่ว่าบ่หันออกจากถุงเลย มันอยู่ในถุงอยู่เลย เอาเอามาลูกออกมา เอามาเลยเช็ดหน้าก่อน ทำไมนิ่งอ่ะ ทำไมนิ่งอ่ะพ่อ เช็ดหน้าเช็ดตา ดึงออกมา ทำไมไม่ดิ้นอ่ะ อุ้ยพ่อทำไมไม่ดิ้น เอาเช็ดปากก่อนเอาตรงจมูกก่อน
ออกมาไม่มีควันเลยเหรอไอ้แสบ
ปลอดภัยนะลูกนะปลอดภัยนะอย่าเป็นไรนะแม่ยิ่งตกใจอยู่ตัวใหญ่ เอาดึงขามันออกดีๆ เออ โอ้สายลกสายลก โอ้โอเคโอเค โอ้ยพี่น้องพอละตื่นเต้น สั่นเหมือนออกมาแล้วว่าอยู่ในถุงนะมันมันออกมันบ่ออกจากถุง เดี๋ยวแม่เขาขยับตัวเองปล่อยอันนั้น เช็ดหน้าให้ลูกก่อน เช็ดหน้าให้ลูก
อ่ะเยอะเยอะเยอะ
เช็ดแล้วเหรอเช็ดหน้าแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวแม่เขาเรียน
ดูยังอ่ะว่าเป็นลูกชายลูกสาว ตัวดำเลย ตัวดำเลย มีไข่ไหม
โอ้ยไอ้หำน้อย
นั่นเห็นไหมว่าแล้ว มันออกเลยกำหนด
ไอ้หำ
คู่กันเลย
ไอ้หำ
มันออกช้าไงปกติมันออกเร็ว
มันจะวิ่งกับแม่ไอ้หำ
เช็ดหน้าอีกหน่อยน้ำเมือกเต็มหน้าเลยน่ะ โอ้ เนี่ยตัวนี้ออกยากกว่าหมู่นี่ ต้องเอาหมอมาดึง ไอเอฟเคเอฟสามหนึ่ง อันนั้นเป็นบามัน อะไรพันอะไร
อันนี้หมาเนี่ยนะ
ว่านะ
นะ อย่าหลานน้องมึง
ได้ตัวเมียสี่ตัว ตัวผู้สอง เอ้ยตัวผู้สอง เนี่ยตั้งแต่เลี้ยงงัวมาพี่น้อง ไอ้ห้ากับไอ้หก
มันอย่ามายุ่งเขาลูกมันก็มีมันดูลูกมัน โอ้ยลูกตัวใหญ่กว่านี่นะ อันนี้มันเป็นบามันเนี่ยกระโหนกเลยนะมีโหนกเหรอนะ
อันนี้บาม่านหูเขาก็รู้ดูหูไอ้นั่นเล่
อันนี้มันเล่
เอ้ยเด็กลูกไส้พี่น้องเอ้ย เด็กลูกไส้ครูเลยไส้แฝด
มันวิ่งทุ่งแตกแน่
เอ้ยตายตายตาย ตั้งแต่เลี้ยงมานี่ได้ได้มาสี่ตัวเมียสี่